รากชูหมูเขาเรียกว่ารากชูนะคะ
รากชูหมู ถั่วนะ
น้ำพริกถั่วอาข่า ก็จะมีถั่วเข้าไปผสมด้วยค่ะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศนิดๆค่ะเป็นถั่วลิสง
ผสมมะเขือเทศ
แล้วตัวนี้เป็นปลาหมกอะค่ะ ซึ่งจะใช้เม็ดส้มอะค่ะเม็ดคือตัวนี้ก็จะอยู่ในป่าอย่างเดียว คือทั่วไปไม่มีจะเก็บได้ปีละครั้ง พอเก็บแล้วเราจะมาเก็บไว้แล้วมันจะมาเป็นประกอบอาหาร อาหารตอนที่เราทำพวก ปลาพวกนี้ถ้าใส่เม็ดตัวนี้เข้าไปมันจะอมเปรี้ยวๆนิดนึง คนอาข่าจะไม่ใช้พวกมะนาวอะไรอย่างนี้ไม่ใช้น้ำส้มสายชูไม่ไม่ใช้เลย ก็จะใช้สมุนไพรพวกนี้แทนเข้าไปค่ะ ก็จะไปดับกลิ่นคาวอะไรต่างๆด้วย แล้วนี่ก็คือเป็นไข่เจียวแล้วก็แบบยำยำไข่อาข่าด้วย อันนี้เป็นแกงเห็ดรวมเลยค่ะ ก็จะมีเห็ดหลายๆชนิดมารวมไว้ แล้วก็แกงแบบ เอ่อใส่พวกต้นหอมผักชีนิดนึง ก็จะกินแบบเหมือนกิน กินแกงจืดคล้ายๆแบบนั้น แต่ว่าจะมีรสชาติความหวานของ เห็ดออกมา เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ มันจะมีกลิ่นของชะอมด้วยค่ะ อาหารอาข่าก็เครื่องปรุงจะไม่เยอะอะไรเลย มีเกลือ เกลือเป็นหลักเลยค่ะกะปิปลาร้าซีอิ๊วซอสอะไรไม่ใช้เลยนะคะ
เกลือ